เข้ามาใหม่นะครับ มาแนะนำให้ ลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเป็น Toyota Hilux Vigo Champ นะครับคันนี้มาในรูปแบบของเครื่องยนต์ ดีเซลนะครับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับและเป็นตัว G ปี สองพันสิบสี่ นะครับก็ในรูปโฉมนี้ เป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ หาเข้ามายากนะครับผมที่หาเข้ามายากเพราะว่ารถลูกค้าส่วนใหญ่ก็ต้องการซื้อไปเพราะว่ามันเป็นรถที่ได้ แบรนด์หลักนะครับได้ปีที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ในราคาที่ ไม่สูงมากนะครับคันนี้ก็สำหรับลูกค้านะครับที่จะซื้อเงินผ่อนนะครับผมก็ ผ่อนเริ่มต้นนะครับที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ก็คือเป็นการ stream สดนะครับคุณลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับด้านหน้านะครับผม ตามสไตล์ Vigo Champ ก็จะดีไซน์มาตามสูตรเลยนะครับกระจังหน้าก็จะเป็นซี่ชั้นๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัดเป็นโครเมียม อ่าด้านหน้านะครับตัว G นะครับผมก็จะมีเป็นไฟตัดหมอก เข้ามานะครับ เครื่องยนต์ดีเซลครับผมตามที่แจ้งมีจมูกด้านบนนะครับแต่ถ้าเป็น Vigo Champ เครื่องเบนซินนะครับก็จะไม่มีจมูกด้านบนนะครับ อ่ามาดูกันต่อนะครับอันนี้รถก็สีเนี่ยก็คือค่อนข้างเดิมนะครับผิวก็ค่อนข้างดี นะครับล้อเป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผมยางก็อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน อ่าอันนี้เป็นยาง Bridgestone นะครับดูลวิท ขนาดล้อนะครับผมเป็นล้อแม็ก เอ่อขนาด ขอบสิบหกนิ้วนะครับขนาดยางก็สองหนึ่งห้าหกสิบห้า นะครับแม็กขอบสิบหกเดิมจากศูนย์ นะครับ อ่าท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับอีกทีหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กันให้ด้วย นะครับ
ทักทายกันได้เลย
อ่าเข้ามาพูดคุยกันนะครับผมเข้ามาพูดคุยกัน อ่า โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์ก่อน อ่าก็ดูกันต่อนะครับผมดูกันต่อนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับอ่ามาดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นกระจกโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวตรงมุมกระจก
ผิวดีมาก
ใช่ครับผมแล้วก็นี่มือเปิดนะครับจะเป็นมือเปิดโครเมียมนะครับอันนี้ก็คือเป็นรถแคปตัวเตี้ยนะครับเป็นรุ่นแคปเปิดได้แล้ว อ่ามาดูใกล้ๆ
อ่ะ ต่อนะคะ
อ่ารถคันนี้นะครับก็ อ่ามาดูใกล้ๆนะครับเป็นตะเข็บประตูนะครับเม็ดอาร์ค ก็อันนี้เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานนะครับ มันจะได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับถ้าพลิกคว่ำมาชนเข้าข้างมานะครับ เม็ดอาร์คจะไม่กลมแบบนี้นะครับแล้วก็จะอาจจะไม่เนียนขนาดนี้ นะครับ ขอบประตูนะครับผมตามซอกประตูนะครับ ก็ไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ กาวเดิมอะไรเดิมหมดเลย นั่นเอง อ่ะโอเคครับ ดูกันต่อสำหรับแผงประตูนะครับคันนี้ย้ำว่าเป็นตัว G นะครับ ตัว G ก็จะมีเป็นงานหนังนะครับผมดีไซน์ตัดมากับตรงที่แผงประตูนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเป็นสีเทาไม่ได้เชนใหม่นะครับ ดีไซน์มาคู่กันนะครับอันนี้ก็เป็นชุดกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างคือปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับผมปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ
อันนี้เป็นกุญแจอะไรคะ
อันนี้เป็นกุญแจดอกรีโมทนะครับผมได้มาหนึ่งดอกนะครับ เป็นกุญแจรีโมทได้มาหนึ่งดอก
อันนี้กุญแจจากศูนย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมกุญแจมาจากศูนย์ป้ายแดงเลยนะครับ
มีกระจกปรับ
ปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ
พับไฟฟ้า
ผมปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับผมแล้วก็จะมีด้านนี้มาด้วยนะครับ ผมอีกหนึ่งด้าน นะครับ
สามารถโทรได้ไหมคะ
อันนี้นะครับอันนี้
หรือว่าเครื่องเสียงลดเสียง
ใช่ครับผม เดี๋ยวต้องลองเล่นอีกทีหนึ่งนะครับอ๋ออันนี้ได้นะครับผมอันนี้ได้นะครับ ก็คือเชื่อมบลูทูธได้นะครับ เลือกโหมดแล้วก็เชื่อมต่อได้เลย นะครับ
สภาพพวงมาลัยคือ
สภาพใหม่นะครับผมมีอาจจะมีบ้างนะครับผมรอยสีจางๆนะครับ ที่ตามการใช้งานนะครับ แต่ว่ารอบๆวงหนังพวงมาลัยเนี่ย ไม่แตกไม่ยุ่ยนะครับ และตัวนี้ตัว G ครับผมก็จะได้เป็นภายในเบาะหนัง นะครับ ภายในจะเป็นเบาะหนัง
อันนี้ก็จากศูนย์เลย
จากศูนย์เลยนะครับผมถ้าเป็นตัว E ก็ยังไม่ได้เบาะหนังนะครับ
คือไม่มีรอยแตกเลยนะคะ
เบาะหนังสภาพดีนะครับ ถ้าปกติแล้วรถรุ่นประมาณนี้ถ้ารถใช้งานมาเยอะนะครับเบาะก็จะเป็นมีรอยย่น รอยแตกนะครับ แต่คันนี้ก็คือไม่มีรอยย่นรอยแตกเลย
เป็นรถเกียร์อะไรคะ
อันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะครับผมเป็นรถเกียร์ธรรมดาห้าสปีดรอบนะครับ เดี๋ยวเรื่องออปชันด้านใน เดี๋ยวให้ดูด้านนู้นกันอีกทีนึงนะครับ
แต่ว่าผ่านเลยนะคะภายใน
ภายในนี่คือการันตีเลยว่าผ่าน นะครับ อ่า ลองดูกันนะครับ
ประวัติรถคือดีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวรอเข้ารับการตรวจสภาพนะครับ
อันนี้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยยังคะ
เรียบร้อยนะครับผมเป็นถ่ายของเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าในถ้าว่าเจ้าของเดิมเขาถ่ายมานะครับ ทางเราก็จะมีการเช็คให้แต่ถ้า ทางเจ้าของเดิมไม่ได้ถ่ายมานะครับ ก็จะมาเช็คระยะที่เราให้เลยนะครับ
ค่ะสวัสดีพี่ชาญเวทด้วยนะคะ สวัสดีคุณน้องทั้งสองนะคะพี่ชาญเวทนะ
อ่า สวัสดีครับผม สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ามาดูกันต่อ อ่าลูกค้าหน้าร้านนะครับ ไม่มีอะไร อังอาจจะดูตัวถังด้านล่างนะครับ เรื่องล้อนี่คือมันจะเหมือนกันครับอ่านี้ดูแชสซีรถนะครับแล้วก็จะมีเป็นท่อนะครับผมปลายท่อแล้วก็พวกท่อพักพวกเนี้ย ยังสภาพดีไม่มีผุนะครับเลขตัวถังก็คือเลขตัวถังเดิม อ่าล้ออาจจะบังไปนิดนึงนะครับผมแต่กล้องก็ แพนเข้าไปหาได้นะครับ ช่วงล่างดีไม่มีผุนะครับคุณลูกค้าช่วงล่างดีไม่มีผุแล้วก็คือช่วงล่างเดิมๆเลยนะครับ จุดไหนชิ้นไหนที่ว่าใช้ไม่ได้นะครับทางเราก็ได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว
ยางก็
หาเสียงนะช่วงนี้ อ่ะด้านหลังนะครับนี่โลโก้ตัว G นะครับตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Vigo Champ นะครับโลโก้อาจจะดูเยอะนิดนึงนะครับผมแต่ว่ามันเป็นของเดิมจากศูนย์ นะครับ มือเปิดก็จะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ กันชนท้ายติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว อ่า
สวัสดีพี่จตุพรด้วยนะคะ สวัสดีครับรถสวยครับนะคะ สวยมากเลยนะคะผม
สวัสดีครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ
เดี๋ยวขอดูท้ายอีกทีนึงคือมีแม็กไลเนอร์พร้อมใช่ไหมคะ
แม็กเลเนอร์พร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ติดตั้งกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานกันเลย
ได้เป็นตัว G ด้วยตัว G ที่ใช่ตัวท็อปไหมคะ
ตัว G ก็คือเป็นตัวท็อปนะครับแต่ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนพวกสี่ประตูสูงก็เปรียบเทียบไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสำหรับแคปเตี้ยนะครับก็จะได้พวกเบาะหนังพวกอะไร multifunction อะไรพวกเนี้ยนะครับที่เพิ่มเข้ามาแต่ว่าอาจจะไม่ได้เพิ่มแบบลูกเล่นที่มันโดดเด่น นะครับถ้าแบบให้โดดเด่นเลยก็อาจจะต้องแบบเป็นสี่ประตูยกสูงท็อปๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีเป็นจอเป็นกล้องอ่ะทั่วไปนะครับ
สวัสดีพี่พานุวัฒน์ด้วยนะคะ บอกสวยนะคะ พี่พานุวัฒน์
อ่าขอบคุณมากมากเลยนะครับ
เดี๋ยวคุณครูอ่านชื่อลูกค้านิดนึงนะคะพอดี
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อ่ะเดี๋ยวดูด้านนี้ก่อนเป็นไงบ้างคะ
อ่า เหมือนกับด้านนู้นเลย ไม่มีผุ นะครับภาย ขอไปครับภาย เอ่อช่วงล่างนะครับไม่มีผุนะครับสีก็คือยังมีสีพ่นกันสนิมอ่าช่วงล่างไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับเอาไปใช้งานนี้ยาวๆเลย
โอ้ยางเป็นยางของอะไรนะคะคุณครู
อ่า อันนี้ยางเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone นะครับผม Bridgestone Duravis นะครับ อ่าสวัสดีอ่าครับผมอ่าสวัสดีคุณพี่จตุพรนะครับสวัสดีคุณพี่พานุวัฒน์แล้วก็สวัสดีคุณพี่ชาญเวชนะครับผม อ่าใช่ครับคุณน้องรถคันนี้ใช้ดีออกตัวดีด้วยครับดีออกตัวดีด้วยครับ
ใช่นะคะ
อ่า รุ่นนี้ก็
เป็นรุ่นทำกิมอีกรุ่นหนึ่งเราไม่เกินก็ก็พร้อมใช้งานนะคะ
ไอ้เนี่ยก็ ก็พร้อมใช้งานนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าใช้แบบสมบุกสมบันขนาดนั้นนะครับก็ยังอยู่ในสภาพดีแล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ
เดี๋ยวดูตามนี้นิดนึงโอเคเลยไหมคะ
อ่านี่ก็จะเป็น ตามขอบหัวเก๋ง อ่า ขอบหัวเก๋งด้านหลังนะครับ ก็ อยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับ ตัวถังนี่คือไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวเลย อ่าเดี๋ยวเราเปิดประตูให้ดูแล้วกัน ครับ
คือสีอะถามว่าร่องรอยมีไหมมันก็จะมีเป็นรอยเล็กๆน้อยๆใช่ไหมคะ
เป็นรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผมตรงไหนตามที่แจ้งนะครับรถลงเทรลเลอร์มาอะไรมาตรงไหนที่ว่าเป็นรอยอย่างเงี้ยเราก็จะเก็บให้อะไรให้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับชนหนักมาอะไรมานะครับ
อันนี้ชนเบาไม่มี
ชนเบาไม่มีนะครับบางทีแบบเป็นรอยถลอกอะมันมันอดไม่ได้นะครับผมมันอดไม่ได้อยู่แล้ว ที่ว่าจะต้องมีร่องรอย อ่ะโอเคเดี๋ยวคุณลูกค้าดูฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดประตู อันนะครับผมจะต้องเหมือนกันไม่มี รอยชนรอยอาร์ครอยจุด mark ต่างๆนะครับซีลกาวอะไรพวกนี้จะต้องเหมือนกันหมดเลยทั้งสองด้านนะครับ
แคปนี่หนัง
เป็นเป็นงานหนังหมดเลยนะครับผมพื้นหนังแล้วก็พนักพิงด้านหลังก็จะเป็นงานหนัง นะครับ
อ่ะด้านในมีอะไร
ด้านล่างนี้ก็จะมีเป็นเครื่องมือนะครับผมบล็อกแม่แรงจะอยู่ทางด้านนี้
อ๋อ
นะครับ จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผมอยู่ด้านล่างอาจจะเห็นไม่ชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเครื่องเสียงมานะครับมีตู้เครื่องเสียงมาแล้ว พวกเครื่องมือพวกนี้นะครับเจ้าของเดิมเขาต้องเอาเก็บไว้บ้านอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับคุณลูกค้ารับรถจากเรา เราก็จะนำมาวางไว้ให้ในรถนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจลูกค้าว่าคุณลูกค้าจะเอาวางไว้ที่ไหน นะครับเราก็มีให้นั่นเอง
ด้านหลังมีพรมสวยเลยนะคะ รอบๆคันเลย
ใช่ครับผมเป็นพรมลายเดียวกันเลยนะครับ
ลูกค้าแจ้งว่าอะไร อ๋อ ยุคนี้หาเงิน่ยากนะคะแต่ว่าอยากได้
อา อ่าคุณพี่ ใช่ครับผมเอาคุณพี่พานุวัฒน์นะครับผมยุคนี้หาตังค์ยากมากก็อยากได้เหมือนกันบอกตรงไม่มีดูทุกยี่ครับ
คือของเรา
ขอบคุณมากเลยนะครับผม
มีถูกกว่านี้ก็มีเนาะเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม อ่าเครื่องยนต์เบนซินก็มีหรือว่าที่ปีที่ต่ำกว่านี้นะครับหรือถ้าคุณลูกค้ายังไงก็ฝากติดตามกันไว้แบบนี้เรื่อยๆนะครับผมถูกใจขนาดไหนหรือว่ามีพร้อมเมื่อไหร่ก็ เข้ามาได้เลย
ของเรานี่คือเริ่มต้นที่ฟรีดาวได้ทุกคัน
นะครับ ใช่ครับผมเริ่มต้นที่ว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูกันนะครับเดี๋ยวดูเลขไมล์กัน อ่ะปิดแอร์ก่อน
สวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาเรื่อยๆนะ
อ่า
โอ้สตาร์ทง่ายมาก
สตาร์ทจิ้มเดียวติดนะครับแอร์ แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ ปรับเสียงตรงนี้ได้เลย อ่า ปรับเสียงตรงนี้เปลี่ยนคลื่นสัญญาณตรงนี้นะครับ ก็คือเราก็เลือกโหมดเชื่อมต่อ มี เอฟ เอ็ม หนึ่ง เอฟ เอ็ม สอง นะครับ อ่า นี่มีบลูทูธก็อันนี้ปุ่มรับปุ่มโทรนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ สรุปแล้วคือเชื่อมต่อกับมือถือได้นะครับ
คือใส่จอ Android ก็ได้ใช่ไหมคะ
หรือคุณลูกค้าจะต้องการรับเลือกเปลี่ยนเป็นใส่จอ Android ก็ได้เหมือนกัน
อันนี้คุณฟุกมีโปรอะไรบ้างคะตอนนี้
นะครับ ก็มีโปรโมชั่นนะครับผมขับฟรีมีค่างวดนะครับขออนุญาตปิดวิทยุกันมีโปรโมชั่นขับฟรีมีค่างวดให้นะครับ แล้วก็มีฟรีดอกเบี้ยนะครับผมมีดอกเบี้ยที่ต่ำนะครับ แล้วก็หรือต้องการเป็นของแถมล้อแม็กเปลี่ยนจอ และอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ทางเรามีบริการให้นะครับ อีกเยอะแยะมากมายเลย
หรือว่าถ้ารถคันนั้นๆนะคะ
ใหม่เนี่ยก็คือก็จะรับประกันให้มากหน่อยนะครับผมยังไงก็ขึ้นอยู่กับที่บริษัทเขาพิจารณาให้
อ่ะ ถ้าสมมติเครื่องเสียงเสียอย่างนี้
นะครับ ก็เปลี่ยนให้นะครับผมก็เปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือเนี่ยเออจอใช้ไม่ได้กี่รอบแล้วนะสองสามรอบแล้ว ทางเราก็คือได้ทำการจัดส่งจอใหม่ไปให้ส่งไปให้แล้วมันใช้ไม่ได้อีกก็ รอบนี้ก็คือเดี๋ยวให้คุณลูกค้าก็คือไปไปหาจอที่อยู่จังหวัดนั้นได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนแล้วก็เดี๋ยวเราก็คือจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายให้
อ่า โอ้โหอันนี้คือการรับประกันหลังการขายคือไม่ได้ขายรถตามสภาพใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับผม อ่าใช่ครับ
อ่ะ อันนี้คือจริงใจกับลูกค้ามากเลยนะคะ คุณพนุวัฒน์ส่งเยี่ยมมาเยอะมากนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะคือมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วย
ใช่ครับ
เครื่องเสียงก็มีใช่ไหมคะ
เครื่องเสียงก็มีนะครับผมเนี่ยหลอดไฟจุดเล็กๆน้อยๆนะถ้าเปิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ติดก็วันนี้เราวันรับรถนะครับ เราก็จะเปลี่ยนให้ แต่ถ้าใช้ไปแล้วสักสองสามวันอ้าวพี่หลอดไฟไม่ติดก็กลับเข้ามานะครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนให้ได้เหมือนกัน
โอ้โห
นะครับ
อ่ะ มาดูกันต่อนะคะ มีแอร์แบ็กไหมคะ
แอร์มีคู่หน้าเลยนะครับ คอนโซลก็จะเป็นสีเทาดำกันนะครับ ด้านบนจะเน้นเป็นโทนดำนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสีออกครีมครีมเทาๆนะครับ
โอ้ร่องรอยไม่มีเลยนะคะคุณ
โอ้อันนี้ไม่มีรอยเลยนะครับเอ่อคอนโซลรถคันนี้คุณลูกค้ามั่นใจได้เลย
คือซูมใกล้ๆเลยนะคะ
อ่า ให้ดูใกล้ๆได้เลยครับ ไม่มีร่องรอยแม้แต่นิดเดียว อาจจะโอ้แทบไม่มีนะครับ อ่า
สติ๊กเกอร์คืออยู่ครบหมด
ใช่ครับผมทุกจุดเลยนะครับ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวข้ามมาดูเลขไมล์กันนะครับ รถคันนี้ครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พันแสนเจ็ดนะครับ เรียกกันง่ายๆเลยนะครับ เลขไมล์แสนเจ็ดรถปี สองพันสิบสี่ เข้าศูนย์เรียบร้อยนะครับผมเข้าศูนย์เช็คระยะจาก เค อาร์ Smart Car เรียบร้อยนะครับ อ่า เช็คระยะหมื่นโลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หมดแล้ว
อ่า ครับผม อ่าเดี๋ยวดูกันต่อนะครับ
ลูกค้าส่งเยี่ยมมาเต็มเลยนะ
อ่าขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่ะเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ของเรามีเป็นตัวสูง
เจ็ด ออโต้จะมีเป็นสี่ประตูยกสูงนะครับ ที่ตอนนี้มีอยู่
อ๋อมีไล่ฝ้าด้วยนะ
อันนี้กระจกไล่ฝ้านะครับ ที่ไล่ฝ้ากระจก อ่านี่เป็นเก๊ะ เก๊ะใส่เศษเหรียญต่างๆอะไรต่างๆนะครับ อันนี้แล้วก็เดี๋ยวดูเอกสารกันเลยนะครับคุณลูกค้าพอดีรถเพิ่งจะเสร็จมาเมื่อกี้นี้นะครับเราเราเลยยังไม่ได้พิมพ์สคบขึ้นมานะครับอ่ะเดี๋ยวดูสำเนานะครับ สำเนานะครับผมเป็นรถปีสองพันสิบสี่นะครับทะเบียนใช้งานนะครับผมมีนาห้าเจ็ด นะครับอ่าสองพันสิบสี่ อ่าโอเคครับเจ้าของเดิม เจ้าของเดิมนี่เป็นผู้หญิงใช้รถนะครับผมเป็นนางสาวตึ๊ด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 ใช้รถมานะครับ ก็ใช้ดีไม่มีช้ำนะครับผม อ่ะ
ให้ดูความทรงจำ
โอเคก็ลองดู กันต่อนะครับสำหรับภายในก็เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ อ่ามีเก๊ใส่ของ
ถัวเฉลี่ยเลขไมล์ก็ไม่มีผลนะคะเพราะเครื่องไม่ช้ำรถไม่ช้ำเลย
ครับมีเก๊ใส่ของ อ่าใช่ครับก็คือเป็นเลขไมล์ปกติของ
เครื่องโจมมีเจอไหมคะ
ข้างบนคันนี้ไม่มีเจิมนะครับผมไม่มีเจิมนะครับ แต่ว่าเพดานด้านบนเนี่ยยังอยู่ในสภาพดีที่พร้อมใช้งานนะครับมีก็บังแดดนะครับ บังแดดเนี่ยถ้า ถ้าในความสันนิษฐานนะครับพอดีเขาเอาเขาน่าจะมีการเย็บทีหลังนะครับปกติแล้วมันอาจอาจจะเป็นหนังอย่างเงี้ยนะครับแล้ว อาจจะมีการถอดไปซักกันนะครับมันก็เลยอาจจะเป็นขุยๆอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับบังแดดแต่ว่าเพดานด้านบนเนี่ย มีการสปาโดยที่ว่าไม่ต้องรื้อด้านบนออกมานะครับแล้วเจ้าของเดิมเนี่ยเขาก็ใช้มาค่อนข้างที่จะรักษารถนะครับ
แต่รถคือไม่มีกลิ่นอับเลยนะคะ
ใช่ครับผมไม่มีกลิ่นอับชื้นนะครับ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับผม อ๋อโอเคครับ ตรวจสภาพแล้วตรวจสภาพแล้วนะครับผมขออภัยด้วยอ๋อคันนี้นะครับคุณลูกค้านึกออกแล้วตรวจสภาพตั้งแต่รถยังไม่ได้ล้าง นะครับตรวจสภาพตั้งแต่รถยังไม่ได้ล้าง ก็คือ
เดี๋ยวเครื่องมือมาตามมานะ
อ่าก็คือรถพอเข้ามานะครับเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็คือเข้าตรวจสภาพเลยถ้าถ้ารถเราไม่ดีจริงนะครับก็ไม่กล้าให้ตรวจ นะครับผม อ่ะมาดูกันต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวดูกันมุมกว้างๆครับมาดูด้านนี้ก็ได้ นะครับรุ่นนี้ก็จะมีเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นระบบเครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo นะครับ Turbo ก็จะเป็นแบบเป็น Turbo แปรผัน อ่ามันจะมีเป็นมอเตอร์ใหญ่ๆอยู่นะครับ อ่าน็อตแก้มน็อตฝานะครับ อยู่เหมือนเดิมแล้วก็อันนี้ซีลกาวนะครับผม <laughs> ขอไปด้วยนะครับ
คือหลบกันไปหลบกันมานะคะชนเสานะคะ
อ่า อ่า ใช่ครับผม เมื่อกี้นี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนิดหน่อยนะครับ อ่า เครื่องยนต์นะครับผม อ่า เดี๋ยวคุณลูกค้ามาดูด้านข้างก็ได้นะครับผม เดี๋ยวคุณลูกค้าลองดูด้านข้างนะครับ ดูด้านข้างจะเห็นได้ชัดกว่านะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลจะมีอินเตอร์อยู่ด้านบน ก็คือจะมองเครื่องด้านบนเนี่ยไม่เห็นอยู่แล้วก็ให้ดูข้างๆนะครับ ข้างๆกันเนี่ยเครื่องใสนะครับ ไม่มีเยิ้ม อ่า เครื่องไม่มีให้แล้วนะครับ แล้วแผ่นเพจนะครับ อยู่ด้านนี้เลย อ่ารถปี สองพันสิบสี่ นะครับ นี่ก็เป็นตัวโมเดล engine นะครับผม เลขตัวถัง อ่า พวกนี้นะครับ
ต้องตรงและไม่มีไม่ได้
ใช่ครับผมต้องมี
นะคะถ้างั้นจับไฟแนนซ์ไม่ได้นะคะ
ใช่ครับผม ถ้าเลขไม่ตรงขึ้นมาเนี่ย ไฟแนนซ์ก็ไม่รับจัดนะครับ อ่า แล้วก็จะมีเป็นแผ่นป้ายมกนะครับผม อ่า ภาพโดยรวมก็สวยนะครับผม ภาพโดยรวมนี่คือสวยนะครับ ก็คือสวยในรุ่นนะครับ สวยในรุ่น อ่า ซีลกาวด้านบนนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ อ่า
สติ๊กเกอร์คืออยู่ครบเดี๋ยวก่อนออกจะต้องสวยกว่านี้ใช่ไหมคะ
ใช่ผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูขัดหลังให้ใหม่นะครับ เดี๋ยวดูขัดหลังให้ใหม่ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคันนี้นะครับผม เป็น Vigo Champ นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่น G ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ราคาที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ขอเริ่มต้นในเรทราคา เจ็ด เรทราคา เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ในกรณีที่ว่าจัดยอดเต็มไม่ดาวเลยนะครับ ก็พันกว่าบาทนะครับ ในกรณีที่ว่าจัดยอดเต็มไม่ดาวเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพาวนดูภายนอกรอบๆอีกรอบนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ปิดไลฟ์วันนี้ไปนะครับ
สวัสดีพี่บุญเหลือนะคะบอกว่าสวยนะคะนะคะส่งปรบมือมาด้วยนะคะพี่บุญเหลือ
อ่า ขอบคุณมากเลยนะครับผม อ่า ฝากระโปรงนี่แค่แบบปล่อยลงไปมันก็แน่นแล้วนะครับ ปิดง่ายๆเลย
ภาษีพรบการจัดไฟแนนซ์นะคะมีเสียค่าใช้จ่ายไหมคะ
ไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้ภาษีเนี่ยมันขาดไปแล้วนะครับ มันขาดไปแล้วก็เดี๋ยวคุณลูกค้ามารับรถนะครับ ก็จะต่อภาษีให้ใหม่นะครับ
อ่าติดฟิล์มให้ด้วยไหมคะ
อ่า ติดฟิล์มให้ด้วยนะครับ ถ้าฟิล์มมันเสียก็คือเปลี่ยนให้ใหม่
ไม่มีบวกราคาเพิ่ม
ไม่บวกแล้วนะครับ ก็คือจบที่ราคานี้เลยนะครับ
ต่างจังหวัดซื้อได้ไหม
ออกได้ทุกจังหวัดนะครับผม ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับ ส่วนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็มาคุยกันนะครับผม มาคุยกันนะครับ
อ่า โอนย้ายให้ฟรีเลยไหมคะ
ใช่ครับผมคือเรื่องค่าใช้จ่ายนะฟรีอยู่แล้วนะครับผมเรื่องค่าใช้จ่ายนะฟรีอยู่แล้วไม่เก็บกับลูกค้านะครับ อ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
โอ้ดูโครเมียมก่อนนะคะ
สภาพนี่ก็โดยรวมก็คือดีนะครับผมโดยรวมเนี่ยคือดีเพราะว่าประวัติรถเนี่ยไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำมาอยู่แล้วนะครับเจ้าของเดิมก็ผู้หญิงใช้รถนะครับผมสภาพดี นะครับ
โอ้สีสวยมาก มีหลายสีนะคะรุ่นนี้
รุ่นนี้ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะครับวีโก้แชมป์ส่วนใหญ่เนี่ยแคปตัวเตี้ยก็จะเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับมีบางทีที่ หลงเข้ามาอาจจะมีเป็นสีเทาเข้มนะครับหรืออาจจะเป็นสี ทั่วๆไปอันเนี้ยทั่วไปจะเป็นสีนี้นะครับ
มองเห็นท่อไกลๆเลยนะคะคุณปุ๊ก
โอ้โหสภาพ คือได้สภาพนะครับคุณลูกค้า สภาพนะครับ
มีหอสี่ประตูไหมครับราคาเท่าไหร่โอ้
มี Ford Ranger นะครับผมสี่ประตูนะครับปีสองพันสิบเก้านะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที นะครับราคาอยู่ที่
ห้าแสน
เท่าไหร่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจาก หกแสน เท่าไหร่ไม่รู้นะครับปรับราคาหลายรอบแล้วก็คือ
ไม่ไม่คอมเมนต์ได้เลย
อ่าใช่ครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาที่เบอร์ผมก็ได้นะครับ ก็เบอร์ส่วนตัวนะครับผมก็ศูนย์หกหนึ่งนะครับสี่สี่เก้า ห้าสี่สี่ห้านะครับศูนย์หกหนึ่งสี่สี่เก้าห้าสี่สี่ห้า นะครับ
นี่คือตัวท็อปใช่ไหมคะ
ก็คือเป็นตัวท็อปของแคปเตี้ยอ่า
ฟอร์ดมีนะคะ
ฟอร์ดมีนะครับผม Ford มีนะครับ
ไปหา ดีแม็ก
ก็
หน้าใหม่อยู่ก็มาเลย
ก็มีนะครับผมสี่ประตูสูงสี่ประตูเตี้ยนะครับตัวท็อปตัวโล นะครับเรามีให้คุณลูกค้าได้เลือกได้ชมกัน อ่าสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ
ราคานี้แพงไหมคะสามแสนกว่าบาท
ก็ได้สภาพนะครับผมได้สภาพนะครับแล้วก็ตามท้องตลาดทั่วไปก็
อ๋อไม่แพงเนาะ
อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเรื่อง ค่าใช้จ่ายด้วยนะครับแล้วก็เรื่องสภาพอีกทีหนึ่งนะครับยังไงคุณลูกค้าก็ลองพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับ
วีโก้แชมป์สี่ประตูเกียร์ออโต้ราคาเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวชี้ทาง
มีเป็นตัวตัว G
อาจจะ
นะครับผมอ่าเป็นคันแรกเลยนะครับก็ ก็ไปดูไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับมีมีลงให้แล้วก็ลองเข้าไปพิจารณาดูแล้วก็
อันนั้นคือดูแบบละเอียดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมอ่าคือ
แต่ราคาประมาณเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นที่สี่แสนกว่าบาท
โอ
นะครับผมสี่แสนกลางๆเพราะว่าปีมันต่างกันอยู่
้ ค่ะ
นะครับเพราะว่าปีมันต่างกันอยู่เรามี
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมคือดูแบบละเอียดเลยนะครับ
อ๋อมีตั้งแต่ราคาสี่แสนกว่าบาท
ใช่ครับผมจนถึงห้าแสนห้าแสนหนึ่งประมาณเนี้ย
โอ้โห
นะครับใช่ใช่ขึ้น
อ่ะเดี๋ยวบอก
ขึ้นอยู่กับปีนะครับผมขึ้นอยู่กับปีรถ
คุณสมชัยติดต่อคุณฟุกได้เลยนะคะ
อ่าโทรเข้ามาได้เลย
สี่ประตูแชมป์ออโต้เนาะ
นะครับ ใช่ครับผม
ไม่แพงนะคะสี่แสนกว่าบาท
ไม่ไม่แพงนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปตัวท็อปมันก็จะมีพวกเอ่อระบบนำทางอะไรพวกเนี้ยนะครับที่เข้ามาอ่าใช่ครับ
เลวีด้วย อ่ะ
โอเคครับก็ ด้วยนะครับผมสำหรับ Toyota Hilux Vigo Champ คันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ตัว G ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ นี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปหรือในไลฟ์ถัดไปนะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้ชมก็ฝากกด Subscribe กันให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ